ลอยเร็วเลยอาจารย์
อ้าวยังเห็นแต้มอยู่ ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องแต๊ะพาซิ่งครับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ ห้วยหนองคลองบึงครับ
อาจารย์บ่อยู่
อยู่กับ
อาจารย์บ่อยู่
พี่เจ๊กครับ
บ่อยู่อาจารย์
อ้าว
หลุดไปละ
หลุดไปแล้วเหรอ
บ่อยู่บ่อยู่หลุดแล้ว
เออ
หลุดปาก
ก็อยู่กันสองคนครับคลิปนี้เบาเหลือมกับเบาสุนไปทำงาน
มันหลุดครับมันหลุด
มีพี่เจ๊กกับเอาทิดเนินครับมานี่มาอยู่กันสองคน ว่าจะได้ลุ้นแต้มเมื่อกี้หายเจ้าครับ
หายครับ มันกินจะได้ครับ
หมายเก่าเวลาเดิมที่เดิม เมื่อวานพี่เจ๊กเขาก็ได้พอเห็นตัวปลาอยู่เนาะ
เห็นอยู่ครับ
ปลาจอกติดแนวบ่เมื่อวาน
ติดครับติดสองสามตัว
โอ้ รุ่นใส่4-5 ขีด รุ่นเดียวกันที่เบาเหลือมเพิ่นได้เห็นบ่เบาสุนได้เห็นบ่
แม่นรุ่นเดียวกัน
โอ้ไม่มีตะกร้อสำรองเลย
ไม่มีครับ
โอ้
มีครับแต่ไม่ใช้ <laughs> มันยังไม่ถึงฤดูกาลมัน
ปั่นแบบเพียวๆเลย
เพียวๆซัดเลย
เหยื่อลำตกหน้าดินเนาะ
หน้าดินครับหน้าดิน เอาเพียวๆพี่แหละ เอาโฟมลอยเกะกะไปเลย น่ากิน
ก็ไม้ธรรมชาติจุดนี้ก็ผู้ใดมาก็ก่อนก็ได้ก่อนครับ เพราะว่าที่ลงเบ็ดนี่ก็ พื้นล่างที่น้ำแห้งลงไปนั่นก็จะเป็นทรายครับเป็นหาดทราย เป็นทรายล้วนๆครับด้านล่าง ก็ มาทำการ เปลี่ยนกันครับ จากเบาเหลือมเบาสุนติดงานบัดนี้ มาหอดพี่เจ๊ก อ้าวตีลงไปแล้วบ้องหนึ่ง ครับ เบ็ดห้าหลัง สัญญาณคือเสียงกระดิ่งครับ เมื่อกี้ตอดดึกๆอยู่ครับแต่ว่ามันบ่อยู่ครับ ปลากินเหยื่อดูดโฟมดูดโฟมแล้วหลุดปากครับ ก็มีพี่น้องแถวบ้านมกเตาบ้านมะฮีครับเพิ่นมัน ดัก ตะข่ายดักมองครับ นะครับ ใช้เสียงกระดิ่งครับ นั่งรอสักพัก มาชมของเอาทิดเนินครับบัดนี้ นั่งกอซอเลย <laughs> นั่งกอซอ ฝั่งนี้สี่หลังครับ ไม้เก่าที่เดิมครับ ไม้เก่าที่เดิม เมื่อวานหมู่เพื่อนมาก็ได้ปลาหลายอยู่ครับ แต่ผมบ่ได้มาครับ ติดภารกิจการติดตั้งมีเนียมเนาะ ไปติดตั้งงานอยู่บ้านหนองบัวครับ ก็เลยบ่ได้เข้ามาส่องเพิ่น เมื่อคืนนี้ฟ้าฝนถล่มครับ ว่าแต่สิตกแฮงทั้งป่าทั้งดง บ่ตกครับ ก็เลยว่าจะเข้ามาเบิ่งไร่มันครับ เพราะว่ามันหัวกูดหมดนะครับ เข้ามาก็เห็นเพื่อนตกเบ็ดกันอยู่ ก็เลยมาถ่ายคลิปครับ เอาเตรียมรอลุ้นกันอีกต่อไปครับ รอลุ้นอีกสักพักหนึ่งครับ
นี่มันหยอกเฉย
โอ้ย
นี่แหละคือมันหยอก
ครับ ติดตามชมกันอีกครับนี่
บอ ยังไม่ดึง มันหยอก
เสียงกระดิ่งดังลั่นเลยเมื่อกี้เนี่ย
มันหยอก มันหยอก
เอา
มันหยอกครับ
ถ้าตึงอีกครั้งหนึ่งก็คงจะติดแล้วครับ นะ ของพี่เจ๊กออกร่าแล้วครับ ใช้
มันหยอกเฉยๆ มันหยอก
ไม่น่าจะติดแล้วนะ เพราะว่าเชือกมัน
มันตึงเหรอ
มันย้อนแล้ว
บ่
แล้วมันต้องยาวกว่านี้จารย์
อ๋อ ขออีกสักครั้งหนึ่ง ตึง พอได้กระตุกหน่อย มาวัดดูนะ รอชมกันไปเรื่อยๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ ห้วยธรรมชาติบ้านเฮาก็เป็นธรรมชาติครับ เสียงนกเสียงไก่ป่า วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ 20 เท่าไหร่ 24 หรือ 25
จำไม่ได้
เมื่อวานนี้ วันก่อนก็บั้งไฟบ้านเคดอนวันที่เท่าไหร่ 22 หรือ 23
4 วันนี้
24 บ่
วันนี้มัน 23 24 วันนี้มัน
ประมาณวันที่ 24 เนาะ 24 เมษายน 2566 ครับ ฟ้าครึ้มครับ พายุเข้า
โอ้ ใช่อาจารย์ บ่แม่นแล้วล่ะ
ทำไมเงียบปิ๊บเลย
ฮะ แม่นอยู่ แต่ว่ามันกินไม่
มันไม่เอาเข้าปาก
กระชากสองเทื่อครับ เมื่อกี้อย่างแรงเลยครับ
แรงครับ ปลาจอก ประมาณปลาจอกเลย
ว่าจะชมตัวปลาก็รอติดตามชมต่อไปเรื่อยๆ ครับ
ว่าอีหลี
ครับ ให้ชมบริเวณด้านบนของในป่าที่เป็นห้วยธรรมชาติครับ เส้นทางนี้ก็คือเส้นทางเข้ามาในที่นี้ ในจุดนี้ผม ในจุดตรงนี้ผมว่าผมจะยอกระต๊อบไว้ให้พี่น้องที่มาตกเบ็ดตกปลาครับ ได้พักช่วงเข้าหน้าฝนเนาะ แต่ความคิดผมก็อยากเฮ็ดให้มันเป็นที่ตกปลาครับ แถวนี้ก็จะได้ทำความสะอาดเอา ก็ได้ว่าตกเบ็ดตกปลากันในทำมาหากินกันครับ ว่างๆ ได้มาเล่นเบ็ดฝรั่ง เอารอติดตามตอนต่อไปครับ จะได้เห็นหางบ่สักแต้มสองแต้ม
แดดบ่
เดี๋ยวสักพักก็แดดออกแล้วมั้ง ฮือ <laughs> บ่ายๆ พายุสิถล่มอีก ฮือจั่งใดบุนี่
คือไปหน้า
เออ ก็ว่าจั่งซั่นแหละนี่ <laughs> เออ เมื่อคืนมีแต่ลมกับฟ้าเนาะ แต่ฝนพอไปปล่อยว่าทางลงพัดบ่มีฮอดฝนพุ้นเนาะ โอ้ ครับ เพิ่นวางตะข่ายซิ่งครับ ใช้วางตะข่ายซิ่ง มากันสามลำครับ พี่น้องแถวบ้านมุกเตามาฮีพุ้นแหละครับ เพิ่นมาหาอยู่ฝั่งนี้ มาที่เครื่องสูบน้ำบ้านหนองหลวงครับ สูบน้ำน้ำปังมาลงในจุดนั้น ก็มากันสามลำครับ มองซิ่งก็วาง เขาเอิ้นตกไปเรื่อยๆ ครับ วางไปเรื่อยๆ วางละกู้ วางละกู้ครับ เป็นมองซิ่ง ใส่จมพื้นธรณีข้างล่างเลยครับ ไป ติดตามเบ็ดฝรั่งต่อครับ ครับ ติดตามภารกิจผ่านไป <laughs> ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครับ เงียบ คลิปนี้ก็คงจะบ่ทันเห็นหน้าปลาครับ ก็สิฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ